สวัสดีครับ มาชมนายลุงครับ เพื่อนลุงครับ ลุงนาวีครับผม เพิ่นรู้ครับพี่น้อง กบหลายบ่ครับพี่น้อง กบไข่เลยครับพี่น้อง เพิ่นไปไต่มาครับผมพี่น้องเอ้ย ขายให้ผมวันโลหนึ่งครับผม ผมก็เลยเห็นมันหลายก็เลยเอาเรื่องสิหาขายให้ครับ เลยขาย โทรหาหมู่ให้ครับ คนฮู้จักกันเนาะครับ โทรหาพี่ควรกับนายจอยครับผม ผมเลยเอาคนละ 2 โลครับ ไปให้ผู้เฒ่าครับพี่ ตัวทั้งหมดเป็น 5 โลครับพี่น้อง คือนายลุงครับ
เออ ถุงเงิน
ลูกพ่อเจือยเลยครับผม ฝนตก ช่วงฝนตกครับ เพิ่นได้ไปไต่กบครับผม
แปะ
เพิ่นได้หลายๆ ครับพี่น้อง ไข่เต็มถังอยู่ครับพี่น้องเอ้ยได้หลายหลายเนี่ยครับ
8 โลโล
5-6 โลครับ เหมือนว่าไข่มันครับพี่น้อง อื้อ สะออนครับผม นี่ก็กบเป็นแม่ไข่ เพิ่นว่าประมาณตี 2 ตี 3 นะครับ กบมันโค้มกันครับ มันซึ่งกันนะครับ
โอ้ย ไข่เลย
เห็นบ่ครับ ไข่มันนะครับผม
ไข่ติด
ไข่เต็มอันถังอยู่ครับพี่น้อง ได้สั่งครับผม เพิ่นก็บ่ได้ขายแพงหรอกครับ โลละ 150 ครับผม
5 โลอะ
ขายกันเองแถมพร้อมครับพี่น้องเอ้ย
โอเคครับ
นายลุงครับผม
เข้ากัน
ได้หลายครับ ก็เลยให้
พ่อ
พ่อพี่ควรครับ
ให้ละเพิ่นเลย
ก็เลยไปให้เพิ่นครับผม ผู้เฒ่าเนาะครับผม